สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็น วันที่ สิบเก้าพี่น้อง นะครับเนาะ วันที่สิบเก้ามิถุนายนนะครับเนาะสองห้าหกแปดพี่น้อง มื้อนี้พ่อใจดี สิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาพี่น้องของห้าสำนักของปู่พี่น้อง นะครับ ปู่เพิ่นให้หยังมาพี่น้อง แนวทางของปู่ช่วงนี้พี่น้องนะครับเนาะ เขาบางรุดบางเป็นธรรมดาพี่น้องก็ต้องทำใจเนาะเจอเพิ่นสิงมเจอเพิ่นสิเท้าเจอเพิ่นสิ หาตนหาตัวพ่อพี่น้องแต่ว่าก็อย่าลืมพี่น้องนะครับ อย่าเผลอเด็ดขาดพี่น้อง แนวทางของปู่บ่ธรรมดาหลุดดำงวดสองงวดพี่น้องก็อย่าเฝ้าว่าหลุดพี่น้อง นะครับเบิ่งไปเรื่อยๆติดตามไปเรื่อยๆพี่น้องถึงสิบ่ พิจารณา กะเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่เป็นกำลังใจให้ปู่ เนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจเพิ่นเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะเพิ่นให้ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปได้เบิดพี่น้องเอ้ย นะครับบ่มีผู้ใดรู้พี่น้องสูตรอยู่กับสูตรอยู่กับตำราได้อพี่น้องเด้อ อยู่กับสูตรกับตำราสูตรใดเก่งสูตรใดบ่เก่ง สูตรตำ สูตรและตำราพี่น้องจะเป็นตัวชี้วัด แม่นหรือบ่แม่นมาหรือบ่มาพี่น้องนะครับ บ่มีผู้ใดรู้บ่มีผู้ใดทราบเด้อว่าสิมาแท้ๆแน่นอนบ่มีพี่น้อง คำเว้า กับหลักสูตรบ่คือกันพี่น้อง คำเว้าเว้าจังไดก็ได้พี่น้องนะครับสำหรับสูตรนี่ เขามีครูบาอาจารย์พี่น้องนะครับลำเลียนมาเขามีสูตรเอาตัวนั้นมาบวกลบคูณหารหาตัวเศษหาตัวปลายหาตัวหาความแรงพี่น้องสูตรหนึ่งสูตรสองมาเฮ็ดใส่กันพี่น้องชนกันหรือบ่ชนสูตรสามชนหรือบ่ชนพี่น้องนั่นล่ะครับคือเขาเอิ้นว่าสูตรเอิ้นว่าตำราเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องครับพ่อใจดีไปใส่วันที่ก่อนพี่น้องวันที่ยี่สิบเด้อ วันที่ยี่สิบคือมื้ออื่นพี่น้องนะครับพรุ่งนี้เด้อสองทุ่มครึ่ง รู้ผลอย่างแน่นอน นะครับ วันที่ยี่สิบนะครับ สิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่พี่น้องนะครับ นะครับยี่สิบมิยอ สองห้า หกแปดนะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเจอ้อยเด้อเอ้ยปู่ทองเด้อพี่น้องประธานโทษ ลาวพัฒนาปู่ทองนะครับแนวทางของปู่หลุดพี่น้องนะครับเนาะบ่เป็นหยังเพิ่นแก้ไขให้พี่น้อง ปู่ทองนะครับแก้ไขให้ทันทีทันด่วนพี่น้อง ลาวพัฒนาปู่ทองวิ่งบนล่างพี่น้องนะครับ วิ่ง บน ล่าง นะครับ วิ่งบนล่าง นะครับของปู่ทองพี่น้อง ปู่ทองวิ่งบนล่าง นะพี่น้องเนาะห้า นะครับ วิ่งห้าเม็ดเดียวพี่น้องนี่แหละคือแนวทางของเพื่อนพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเพื่อนว่า นะครับแต่อย่าลืมกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องให้กำลังใจเพื่อน นะครับ สักวันหนึ่งสักมือหนึ่ง ต้องเป็นของเฮาพี่น้อง นะครับ นะครับ สักวันต้องเป็นของเรานะครับ แนวทางของปู่ทองพี่น้องหลุดเด้องวดที่ผ่านมาพี่น้องหลุดก็คือหลุดเข่าก็คือเข่า บ่ได้เว้า สิ่งที่ บ่แม่นความจริงเว้าสิ่งที่แม่นความจริงทั้งนั้นพี่น้องนะครับ เว้าสิ่งที่แม่นความจริงเด้อ เขาคือเขาหลุดคือหลุดพี่น้องนะครับเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะครับ สำหรับแนวทางเนาะชุดสามตัว ชุด สามตัว ชุดสองตัว ชุดกัน ชุดกัน นะครับ มาเบิ่งชุดสามตัวของปู่ทองพี่น้องนะครับถ้าพี่น้องมักก็คือจัดได้เด้อ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ ชุดสามตัว เก้า ห้า ศูนย์ นะครับ สองตัว นะครับ ห้า ศูนย์นะครับ ชุดกันพี่น้อง ห้า หนึ่ง ห้า สามพี่น้อง นี่คือชุดกันนะครับนี่คือชุดกันนะครับ พี่น้องสีพิจารณาเอา ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน นะครับนี่คือแนวทางของ ปู่ทองพี่น้องนะครับเนาะ นะครับนี่คือแนวทางของปู่ทองเด้อ เพิ่นเอาให้แล้วเฮาบ่เอา มันแม่นอยู่บ่ล่ะพี่น้องนะครับ มันใช่อยู่หรือ นะครับแนวทางของเพื่อนให้เรียบร้อยพี่น้องนะครับเนาะ วันที่ยี่สิบมิถุนายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่ทองวิ่งบนล่างห้าพี่น้อง ชุดสามตัวเก้าห้าศูนย์พี่น้องชุดสองตัวห้าศูนย์ชุดกันห้าหนึ่งห้าสามพี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่ทองด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังใจเพื่อนสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ